สวัสดีครับ AIS Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก บีวายดี ซีล ไฟว์ ลีก 2 ครับ วันนี้เรานำคุณผู้ชมไปที่สนามเขาพลองสเตเดียมครับ ติดตามเกมระหว่างชัยนาทฮอร์นบิลพบกับราศีสไลยูไนเต็ดผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ ก็เป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับ ชัยนาท เปิดขึ้นหน้ามาครับศิรเศรษฐ์ ทำชิงกันตรงนี้ครับอามาริโด ตวัดออกซ้ายยังทันครับแล้วจะพลิ้วไปปิยโรจน์เปิดเรียดโอ้โหติดรามอนนิดเดียวครับสุดปลายขา มองหาอภิสิทธิ์แล้วเปิดงัดผ่านธนินอภิสิทธิ์เอาลุยเข้าไปในเขตโทษตัวรออยู่เปิดติดบล็อกเข้าทางอีกทีนึงแล้วซัดติดเซฟซ้ำจดจอเรียบร้อยเลยครับอัลเบโตกูเวีย โอ้โหแต่ ผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าครับเนี่ยครับเจ้าตัวดีใจไม่สุดครับเพราะว่าดีใจแล้วเหมือนหันไปเหลือบ
เลย
เห็นผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงครับน่าจะยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้ามาก่อน
ตรงนี้นะครับกูเวีย
โอ้ลูกเปิดตั้งแต่อภิสิทธิ์ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ
อภิสิทธิ์ตรงนี้ฮะตรงนี้ครับอภิสิทธิ์เด้ง แล้วก็ซัดมาตรงนี้นี่ตรงนี้ไม่ล้ำนะครับแต่ล้ำตั้งแต่แรกแล้วครับ โอ้มาแล้วครับ
นี่ครับล้ำหน้าครับชัดเจนของอภิสิทธิ์ครับ ลุยกันต่อครับจาอินจอง ออกมาที่วรากรทองใบ วรากร ยันกับปิยโรจน์ ทัศฮิเดะ งัดเปิดโด่งแล้วเทคมงจ่อๆเลยครับโอ้โหขึ้นนำครับชัยนาทฮอร์นบิลอามาริโดจูเนียร์โอ้ลูกโด่งแบบนี้ไม่พลาดแล้วครับขึ้นนำจนได้ครับเจ้าถิ่น
บอลจากทางฝั่งซ้ายครับทาซึฮิเดะ จ่ายลูกนี้เหลือๆนะครับบ่งให้เข้ากรอบครับโอ้โหนี่เทคคนเดียวครับอามาริโดจูเนียร์ครับ
โอ้โห
โอ้เพิ่งจะพูดไปแป๊บเดียวครับว่าต้องมีประตูซะหน่อยครับแล้วมาจนได้ครับทาซึฮิเดะตัวจ่ายครับแล้วก็จบที่อามาริโดครับ
คือแล้วการยืนตำแหน่งของคู่เซนเตอร์ของราศีสไลเนี่ยธิติพงศ์กับรามอนแล้วก็วรศิลป์เป่าจบครึ่งแรกครับเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เข้มข้นเลยครับพบ สักก้องพบครับเปิดทิ้งขึ้นหน้ามาต้องอ้าวแล้วโดนตัดได้ถึงบอลก่อนแล้วสไลด์ไม่ทันครับอู้ยณัฐพลยงสกุลอู้โดนเคลียร์ครับ
โอ้โห
อู้ธนินตัดได้เอาแล้วเปิดเข้ากลางมงเคลียร์ทิ้งบอลยังไม่ออกหลังแต่อีกรอบนึงครับธนิน
มุมนี้น่าได้ครับนี่บอลยาวมานะครับ จากหลังมาหน้าครับแล้วโหถึงก่อนโดดอาจจะมองว่ายกเท้าสูงครับแต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแล้วตรงนี้นี่ต้องชมเลยครับที่ธนินมาช่วยบล็อกไว้ได้ครับ
โอ้โหไม่มีธนินนี่น่าจะกวาดเข้าประตูไปได้ครับ
ปาดหน้าครับ แล้วมันสุดปลายเท้าด้วยครับ
โอ้โหศิรเศรษฐ์ครับโอ้จังหวะ 50-50 นี่ปลายขาของณัฐพลเร็วกว่านะครับ บอลไปที่ณัฐพลโอ้แต่ณัฐพลโดนทัศฮิเดะตัดได้บอลกลับมาครับอนุวัฒน์ของชัยนาทมองหาคูดักโปมงแล้วไปต่อพื้นที่มีครับคูดักโปต้องแต่งหนึ่งจังหวะแล้วมองเข้ามาในเขตโทษคูดักโปจ่ายย้อนกลับมาตวัดยิงไม่เข้ากรอบครับโอ้โห
โอ้ โห
ลูกนี้ลูกยิงของอนุวัฒน์มาตราชยังตามหลังอยู่แค่ 0-1 ครับราศีสไลเปิดบอลยาวมาอัลเบโตกูเวียแต่ศิรเศรษฐ์โอ้โหออกมาไม่ถึงอีกแล้วแต่ว่ากูเวียครับ
โอ้โห ยิงก่อนครับแล้วนี่ก็ ออกมาชนอาร์เบโตกูเวียครับเสียฟาวล์โอ้โหระยะฟรีคิกคือตรงนั้นถึงใครก็ได้ครับ
เอาแล้วตัดกลับมาครับอัลเบโตกูเวียลุยเข้าไปในเขตโทษเอาละครับหลบตัวประกบเอียงซ้ายยิงติดเซฟได้ซ้ำไหมไม่ได้ครับ แบ็คที่เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาครับเปิดงัดโด่งเข้าไปแย่งมงกันอยู่มีโอกาสซัดชนเสามงซ้ำโดนเคลียร์โดยฮาเมด โอ้มาเชน่าครับเตะสกัดทิ้งออกมา
มงเช็ดมาครับรามอนไม่อยู่แล้วยิงหนีมาหมดแล้วครับ
มีแต่เป้าใหญ่ๆนะครับอภิสิทธิ์ครับลองเปิดเตะมุมมาชกทิ้งไปก่อน บอลเสยออกมาด้านนอกอภิสิทธิ์เปิดจังหวะ2งัดมาเคลียร์ทิ้งแล้วรามอนยิงเอาบอลคุกคลิก
โอ้โหจะเอาแฮนด์บอลจุดโทษครับ
ทั้งแฮนด์บอลทั้งเตะมุมนี่ฟ้องหมดเลยครั้บตอนนี้
โอ ย มงย้อนกลับมาแล้วยิงยัดมาอุ้ยตรงนี้เป็นคูดักโปครับ
อุ้ยแขนขวาคูดักโปครับ
เหมือนจะ
เหมือนเจ้าตัวสะดุ้งเลยนะครับเอาละครับเตะมุมต่อไปเลยครับชกทิ้งเหมือนเดิมแล้วฮาเมดเก็บบอลได้ล็อกสวยเลยครับยัดมาแล้วมงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหณัชนนท์ยงสกุลครับส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายได้สำเร็จครับ1-1ครับราศีสลายยูไนเต็ด
แล้วมานาที
นี่ครับ
89 เลยครับโอ้โหณัชนนท์ยงสกุลนะครับนี่คือประตู 2 ของเจ้าตัวนะครับ
เนี่ยเตะมุมจากชัดชัยครับแล้วชกทิ้งโดยศิรเศรษฐ์ต้องชมคนนี้เลยครับฮาเมด ยัดมาติดเซฟแล้วเนี่ยครับบอลกระดอนมาเข้าทางจ่อๆเลย
นี่ครับจับแล้วเข้าซ้ายแล้วมองครับล็อกเข้าขวา แล้วยัดยังสกัดโอ้โหกลายเป็นว่า โอ้อุตส่าห์สกัดได้ครับศิลาเศษแล้วสกัดมาตั้งเข้าหัวเลยครับ
ยังทันอยู่ครับให้กับกูเวียเปิดลูกโด่งชกมาเอาแล้วบอลคุกคลิกปากประตูโอ้โหไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจิรวัฒน์
หันมาแล้วเจอบอลนี่มีโอกาสได้ประตูครับดูครับ
เนี่ยโอ้โหวิชิตนี่หมุนรอบตัวนี่บอลอยู่ไหนไม่รู้ครับโอ
โอ้โห 360 องศาเลยครับวิชิต
้แล้วสุดท้ายผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันไปเลยครับ
แล้วจบเกมแบ่งแต้มนะครับ4เกมครับทั้ง2สโมสรนะครับชนะ2เสมอ2นะครับก็ตอนนี้มี8แต้มเท่ากันครับ
ก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่ได้ในโอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ